เอาเท่าไหร่ 100 ปีอะ
อายุมากกว่าปู่
100 ปีแล้วพี่ติ๋วไม่อยู่ เราไปแล้วพี่ติ๋วมาดูไหม
แม่ลืมตาไว้ ลืมไว้
เออหรือหารู้เรื่อง
ใช่แล้ว
เก็บภาพเป็นหลักฐานนะครับ ว่าใครมามั่ง
เปิดขึ้นมาอีกแล้ว เปิดขึ้นมาทำไปปลูกต้นไม้ต่อ
ให้นี่นะเจ้า
ถวาย
มาเลยไหมครับ
แล้วแต่เขาเดี๋ยวเขาบอก
วางดอกไม้เลยไหมฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำเสร็จ
เสร็จแล้ว
เอาเลย เดี๋ยวหินไอ้เนี่ย เดี๋ยวถ่ายหินก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่าหินมาด้วย ใครมาวันนี้ทั้งรวยทั้งเฮง บอกไว้เลย
ปลาเพิ่งเข้ามา 4 วัน หยุด 6 เดือน
นะย่าเนอะ เพราะว่ารุ่นนี้ต้องขอคำอวยพรจากหลานๆ ให้เราเรียนเก่งๆ
หนาวเลย ขนลุก ร้อนเหรอ เดี๋ยวรอ รอ รอ เดี๋ยวรอนี่เรื่องอะไรบ้างขึ้นก่อน ไปรุ่นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณย่าปทุมนะครับ ปีนี้ครบอายุ 86 ปี ใช่ไหม 86 เนาะ งวดที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลยครับ งวดนี้ก็อย่าไปตามเลย เชื่อผมเถอะ
สัพพะโรคัง วินาสสันติ ลักขณา อหัง วันทามิ สัพพทา สัพเพ เทวา มัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภะวันตุเม
สาธุ
โอ้ ได้ขนาดนี้จะสึกไปไหน บอกว่านี่ขอร้องเวสสุวรรณด้วยเนี่ย นี่เขาเกินเรื่องเวสสุวรรณหัวหน้าผีไง
นี่เลยนะ
เอาเลย
อะไรครับ
เบาพี่เอง
ข่าวว่าหลายรอบ
ช่วยกันก็ได้
แม่ได้เก่งๆ เนี่ยดีแล้ว เข้าไปเนี่ยรุ่นใหญ่ๆเข้าไป
แหมอาตุกพูดดีนะรุ่นใหญ่ ไม่บอกว่าแก่นะ <laughs> เขาบอกว่ารุ่นใหญ่เฉย ย่า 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 นี่ นี่เลยเร็ว เข้าทำที่เลย เร็วเร็ว ช่วยกัน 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 อ๋อ ไม่รุ่นใหญ่นะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เพชร เพชร ทำภาพหน่อย
เนี่ยถ่ายแล้ว ถ่ายวีดีโอเลย
เดี๋ยวมาพร้อม อย่าเพิ่งนะ อย่าบ่น อย่าบ่น ใจเย็นนะ ซ้อม ซ้อม
อ้าว ซองหาย